I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Shark Master เจ้าฉลามตัวจิ๋ววิวัฒนาการร่างกายจนใหญ่โต นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เริ่มต้นจากเจ้าลูกฉลามจิ๋วตัวหนึ่ง เราจะต้องค่อยๆเขมือบพวกปลาตัวเล็กตัวน้อย เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นเติบโตขึ้น กลายเป็นฉลามไซยักษ์แล้วก็เขมือบสิ่งที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นพวกเรือพวกอะไรแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะทุกคน ลุย ตอนนี้นี่เจ้าตัวเล็ก อุ้ยอุ้ยเขมือบเฮ้ย กินเสร็จปุ๊บเหลือกระดูกก้างไว้ด้วย งาบ ตัวใหญ่เอากินไม่ได้อย่างนั้นล่ะ เฮ้ย ต้องกินตัวเล็กไปก่อน ร่างกายของเราตอนนี้ยังต้องเติบโตมากขึ้น วิใช้เนื้อในการอัปเกรดตรงนี้ได้ด้วย อัพไปครับผมโอ้ยไซส์ดูใหญ่ขึ้น มาพอใหญ่ขึ้นก็เขมือบปลาที่ใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็จะได้เนื้อเพิ่มขึ้นครับผม อือหืออื้อหือใช้ได้ครับผมตอนนี้เฮ้ยนี่มันปลามังกร อโลวาน่าเดี๋ยวก่อน อัปเกรด speed อีช่วยในการไล่ล่าครับผมไล่ล่าได้ดีขึ้นอ่าเก็บเนื้อได้มากขึ้นนะผมตอนนี้ เดี๋ยวเราก็รีบๆเก็บเนื้อเยอะๆแล้วก็มาขยายแม่ลำตัวเพิ่มเติมสำหรับตอนนี้ size up ขึ้นไปอีกว้าฉลามของเราเริ่มจะกินเจ้าปลามังกรได้ครับผมอืมเดี๋ยวเรากำลังจะออกจากเขตแบบว่ากักกันตรงนี้แล้วนะแม่บ่อแบบว่าโคตรเล็กเหลือเกินสำหรับตอนนี้ใหญ่ขึ้นอีกโอ้ยเริ่มจะเห็นรูปร่างแม่เป็นลายแบบว่าฉลามเสือเอ้ยชนแตกครับผมอืมพวกมนุษย์ไอ้นี่มันฉลามแต่รู้สึกว่าตัวของเรายังเล็กเกินอุ้ยกินเต่าทะเลได้ไหมเอ่ยนี่ up speed กันหน่อยแม่เริ่มจะต้องไล่ล่าเหยื่อที่มีความรวดเร็ว size up อือหือเริ่มเห็นลูกตานี่จะไปไหนมนุษย์โอ้โหว่ายโคตรไวเฮ้ยมีเรือใหญ่กันด้วยโอ้ยกัดขาขาดแม่กัดทีนี่แบบว่าชิ้นส่วนเป็นชิ้นๆดีมันตัวทำลายล้างแม่เต่าทะเลครับผมเอาละเขมือบคนที่แบบว่านอนเล่นนี่ size up ขึ้นไปอีกวิเดี๋ยวก่อนถ้าเราอยากจะไปพื้นที่ต่อไปนี่เราต้องเก็บเนื้อให้ได้ หมื่นห้าพัน ครับผมอุ้ยไม่น่ามีปัญหาแต่ก่อนอื่นขยายไซส์ขึ้นไปอีกว้าวอุ้ยทำลายเรือจมเรือแล้วก็เขมือบนี่เดี๋ยวตอนนี้นี่เรามาเน้นการไล่ล่าเออตัวเล็กตัวน้อยพวกมนุษย์เริ่มจะตัวเล็กลงอู้เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองกลับไปกินในบ่อนี้ โอ้โหโอ้โหเรียกได้ว่าแม่แหล่งอาหารชั้นเลิศแต่ก็น่าจะเทียบไม่ได้กับเนื้อมนุษย์อุ้ยแม่ให้เนื้อต่างกันเยอะโอ้โหสามคนนี้ได้ตั้งเจ็ดร้อยเอาละขยายขึ้นไปอีกอุ้ยนี่มัน เฮ้ยกลายเป็นฉลามที่แบบว่าอืมผ่านศึกมาเยอะ แม่โอ้ย เรือใหญ่แตกครับผม อันนี้จมเรือบุ้ง เก็บให้ได้ หกพัน แล้วก็แม่เปลี่ยนร่างใหม่ครับผมแต่ก่อนอื่น up speed พันห้า ตอนนี้ก็ speed เยอะจะได้ไล่ล่าเหยื่อ อืมมาเขมือบเขมือบกลุ่มเต่าทะเลโอ้โหกินทีนี่หมดฝูงครับผม เอ้ยให้แบบว่าโอ้โหอาหารเยอะเหมือนกันจมเรือไปอีกตัวนี้ได้แบบว่า หกพันห้าร้อย แล้วเพื่อน เดี๋ยวเราก็ขยายไซส์เพิ่มขึ้นอีก โอ้มุ่งหน้าสู่เรือยักษ์ได้หรือเปล่า จมเรือใหญ่โอ้ยเรือแตก อืมได้มาถึง สามพัน อุ้ยมนุษย์บนเกาะเฮ้ยไปไม่ได้ครับผม นี่จมเรือใหญ่กันต่อผมตอนนี้อย่าเมกะโลดอน โอ้ยสุดยอดจมมันให้หมด อืมงับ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  นี่ตอนนี้พวกตัวเล็กโอ้ย เฮ้ยแปดพัน ขยายลำตัวเพิ่มขึ้นอีกดีกว่า เฮ้ย มามุ่งหน้าสู่เกาะ ดูสิแม่จู่โจมเกาะได้หรือเปล่า เฮ้ยอุ้ยเรือเกิดมาก่อน นี่ถล่มเกาะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยอืมตอนนี้นี่รู้สึกว่าเราจะเป็นแบบว่าขั้นสูงสุดกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองไปที่แม่แผ่นดินใหม่กันเถอะ เอาละทวีปใหม่กำลังรออยู่นี่เก็บให้ได้ครบหมื่นห้า จัดไปครับผมเออ จมปุ๊บอืม next area ครับผม อุ๊ยตอนนี้เรามายังทวีปใหม่พร้อมกับเจ้าฉลามตัวเดิมไปเลยเพื่อนตอนนี้อุ้ยเป็นปลาสายพันธุ์ใหม่เหมือนจะเป็นพวกปลาทูน่าอืมขยายร่างกายกันก่อนอุ้ยมีเพนกวินแล้วก็ปลาสีทองครับผม เฮ้ย ขยายไซส์โอ้โห ตอนนี้ขยายไซส์เรื่อยๆอืมมานี่มานี่โอ้ยอาหารการกินแม่เพียบพร้อมเอออุ้ยแป๊บเดียวบุกออกมาได้ครับผมอุ้ยนี่มันแมวน้ำ speed อย่างช้าแล้วก็มีหมีขั้วโลกกันด้วยเดี๋ยวตอนนี้เรากินพวกนี้อัปเกรด speed กันก่อน อืมรู้สึกว่าฉันนี่เชื่องช้าเหลือเกินไม่เหมาะกับการล่าเหยื่อ อ่าเพิ่ม speed อีกสักขั้นหนึ่งน่าจะโอเคแล้วนะปึ๊บปึ๊บ speed อีกขั้นโอ้เรียบร้อย ไล่ล่าพวกแมวน้ำเอ้ยเอ้ยโอ้โห แล้วก็ขยายไซส์ นี่กินหมีครับผม อุ้ยนี่มัน เฮ้ย วาฬเพชฌฆาต ศัตรูคู่ปรับของเรา ส่วนพวกมนุษย์ก็ รอคอยลอยคอไปก่อน <laughs> up speed สองขั้นครับผม นี่มันฉลามจรวดแม่โคตรว่องไวครับผม นี่อย่ามัวแต่ up size จนลืมแบบว่า speed กันนะ เพราะว่า speed นี่โคตรจำเป็น หืมเริ่มจะว่องไวเกิน นี่งับงับ มา แล้วก็หมี วาฬเพชฌฆาตทั้งหลาย โอเค ขยายไซส์ตอนนี้จมเรือได้ครับผม วู้ได้เนื้อครั้งละประมาณห้าร้อย อ่าจมเรือมนุษย์เรื่อยๆ ดูสิด่านนี้จะมีอะไรให้กินบ้างเอ่ย อืมส่วนเรือประมงก็น่าจะยังไม่ได้ อ่างับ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 โอ้ยเกลี้ยงเกลี้ยงไม่มีเหลือครับผมเอาละเพื่อน size up สองขั้น จมเรือประมงครับผมโอ้ย เจ้าฉลามไซยักษ์อืมเดี๋ยวเราจะจมเรือแบบว่ารัวๆอุ้ยเรือใหญ่ แม่กระโดดจมหมด ใช้ได้ เอ้ยอีกขั้นหนึ่งประมาณ หกพัน แป๊บเดียวก็น่าจะได้เนื้ออุ้ยนี่มันเกาะน้ำแข็งไปไม่ได้ครับผม อ่างั้นก็กินปลาพวกนี้ไปก่อน เอองับงับเอาละตอนนี้ อัพหกพัน โอ้ย ใหญ่โคตรๆเดี๋ยวเรามาอัพ แปดพัน แล้วก็ไปลุยทีเดียวเลยละกัน อืมแล้วก็สถานที่ต่อไปต้องเก็บให้ได้ หมื่นห้าพัน ครับผม อ่าไม่มีปัญหาเอาละอัปเกรดนี่จมเกาะว้าว แม่เกาะของพวกมนุษย์นี่เรือขนส่ง <laughs> จมไปให้หมด แม่มีกี่ลำก็โดนกันเกลี้ยงครับผม นี่ up speed ไล่ล่า โดนไป ได้ครั้งละ สองพัน จมเกาะได้ครั้งละประมาณน่าจะ สามพัน สี่พัน โอ้ยเฮ้ยเยอะเกินเอาละเพื่อนสำหรับตอนนี้ รีบไปยังทวีปใหม่กันต่อครับผม อืมสมกับเป็นเจ้าฉลามยักษ์ ไป อุ้ยตอนนี้ เฮ้ยเรากลับมาแบบว่าทะเลเดิมหรือเปล่าเอ่ยเหมือนจะใช่เลยนะอย่าบอกนะตอนนี้เกมนี้มีสองแมปอืมถ้าอย่างนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดาย อยากจะเห็นร่างฉลามที่อัปเกรดได้เยอะกว่านี้แม่เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นเจ้าฉลามที่ มีความน่ากลัวสุดๆกันเลยใช่ไหมถล่มเรือได้ถล่มเกาะได้ครับผมแม่ถ้าใหญ่ไปแบบถล่มแผ่นดินได้นี่ก็ น่าจะดีกว่านี้อีกนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการหาเกมสนุกๆมาแนะนำในคราวหน้ากันอีกในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ